ยามเช้าเนาะ มานั่งชมวิวชมหยังไป ตามท่งไฮ่ท่งนา
ต้งไฮ่ไผนาไผ มานั่งชมวิวของเขาอะ
ของใครก็บ่ฮู้ ก็นั่งไป
มานั่งแสละนอกแสละในไฮ่เขาต้งเขาได้จะใด
อันนี้เขาไถเนาะครับ เอาน้ำเข้าเตรียมที่จะดำนาแล้ว
จะดำว่าจะหว่าน อู้ผิดอู้ถูกหรือเปล่า
โอ้ย อันนี้เขาคงดำ เขาเอาน้ำเข้าเนี่ย
ฮู้ได้จะใด เป็นเจ้าของต้งบ่
ก็บ่แม่นน่ะ เดาๆ ไปซั่นนะ
จะไปเดาให้หยัง เรื่องของเขา บ่ใช่เรื่องของตัวเองไม่ได้
จะสิหว่าน มันสิหว่านได้บ่ หว่านน้ำ
ก็หว่านน้ำก็ได้ ก็ยังบ่ได้
หว่านน้ำมันก็ต้องเอาน้ำออกคือเก่า
เออ ก็เอาน้ำออกก็จะเป็นหยัง เขาปล่อยออกกะ เมี่ยงมันก็มีอะ
เขาดำอยู่แล้ว เขาดำอยู่แล้ว เขาดำอยู่แล้ว
อันนี้คือนาดำนี่เจ้า
นาดำ บ่เห็นบ่ฟ้าพุ่นน่ะ ที่ผ่านมาหั่นน่ะเขายังดำอยู่เลย
บ่หัน บ่ได้สนใจผ่อต้งไผไฮ่ไผนาไผ บ่ใช่ว่าจะเดาหัวไป บ่เดา บ่ใช่เดา
อันนี้บ่เดา อันนี้ก็เคยเฮ็ดมากันเนาะ เอาน้ำเข้าคือดำอย่างเดียว
เคยเฮ็ดตี้ไหน เคยเยียะตี้ไหน
พุ้นแหล้ว นาพ่อใหญ่พุ้นแหล้ว สันงูเหลือมพุ้นแหล้ว
เออ มันแตะเติ้นนะ
คนเคยเฮ็ดอยู่อะ
เฮ็ดกี่ไร่กี่นา
โอ้ย เฮ็ดสามวิ่งก็พอแล้ว เฮ็ดกินซื่อ บ่ได้เฮ็ดขาย
เออ
พอกินกุ้มปีซื่อเนี่ย
อันนี้เปิ้นจะหว่านกล้าเนี่ย
โอ้ย บ่หว่าน
บ่หว่าน
ดำ อันนี้ดำแล้วก็ปั้น
เออ
เดี๋ยวเขา
วันนี้เปิ้นจะเนี่ย วันนี้เปิ้นจะหว่าน วันนี้เอากล้าพอแล้วอะ
เขาก็รอ เขาเอากล้ามา มันตัวกล้ามาก็เอารถปั้นแล้วเขาก็
สงสัยเขาจะหว่านเอาแน่เลยเนี่ย
ไอ้เลือนี่ก็เดาเคยเฮ็ดบ่นะ
โอ้โห อายุเต้าใดเนี่ย อาบน้ำฮ้อนมาก่อนเนี่ย ก็มา โอ้โห ดูแขวนเนี่ย เยียะมาขนาดไหน ตัวเนี้ยจนปอบ่อยากเยียะแล้วเนี่ย
ซื้อมีที่มีไฮ่แต่เขาเซาเฮ็ดเนาะ
บ่เกี่ยวแล้ว บ่เกี่ยวแล้ว บ่มีตี้ให้ข่อยเจ้าทั้งนั้น โอ้ แกบ่เยียะจะได้ แต่ว่าเพียงพอแล้ว ทำเต็มที่แล้ว เออ รุ่นหลังๆ ให้น้องๆ เขาทำพ่อง
น้องคนไหนเฮ็ดอะ
เอ้ย น้องคนไหนก็มีทั้งนั้นน่ะ มีหลายน้อง บ่ต้องกลัว เออ
น้องนักกันเนาะ
โอ้ น้องนักอะ ว่าจะเป็นน้องงัว น้องควาย น้องคน มีทั้งนั้นน่ะ เขาทำมากะ รอกินข้าวใหม่ดีกว่า บ่ต้องไปอะหยังมากมายชีวิต เออ เนี่ย ฝั่งนี้เปิ้นก็หว่านเนี่ย ฝั่งเนี่ย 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 ฝั่งหนตางเนี่ย อันนี้เปิ้นหว่านเนี่ย เออ มีต้งก็อยู่ตี้เฮาจะหว่าน หรือว่าจะปลูก หรือว่าจะดำเนาะ
ก็แตกต่างกันบ่ ฝั่งนี้มีน้ำ ฝั่งพุ้นบ่มีน้ำอะ
ก็แตกต่างกะ
อันนี้ก็ยังว่าเขาสิดำเอา
เขาสิจะ อันนี้นี่ จะปลูกนี่
เขาสิดำเอาเนี่ย เขาปลูกเอาเนี่ย
อวด
เบิ่งฝั่งพุ้นยังน้ำมีหยัง
อวดฮู้ อวดฉลาด ต้งเขา ไฮ่เขา นาเขา ปีนี้จะเยียะว่าล่ะ ขอถามซื่อๆ จะเยียะว่า
บ่เยียะ
แน่ เป็นจี้ก่อนน้ำท่า อวดฉลาดแผดแผว ก็แล้วก็บ่เยียะ เฮ้ย